มื้อนี้อากาศร้อนหลายจ้ะ สี่สิบองศา เฮ็ดน้ำพุให้ปลาจ้ะ เฮ็ดน้ำพุให้ปลา ให้บ่อปลา ให้ออกซิเจนมันเข้าไปอยู่ในน้ำ ร้อนหลาย ออกซิเจนบ่ลงถึงน้ำจ้ะ ปลาบ่ได้ออกซิเจน แค้นอาหารลอยตายเต็มเลยจ้ะ อันนี้คือการทำน้ำพุให้ปลา ให้น้ำมีออกซิเจนหลายกว่าเก่าเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ร้อนหลายก็บ่ดี หนาวหลายก็บ่ดี ยากคักจ้ะ เลี้ยงปลาบ่แม่นว่าเลี้ยงแล้วได้เลยเดะจ้ะ เลี้ยงจั่งใดให้มันรอด ให้มันเหลือหลายที่สุด ให้มันได้กำไรหลายที่สุดจ้ะ อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งเฮ็ดให้ปลาในน้ำมีออกซิเจน ให้ปลาได้หายใจได้สะดวก ย่อยอาหารได้ดีจ้า